สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนที่ชอบในการปลูกป่าหรือว่าทำเกษตรอินทรีย์รักการปลูกต้นไม้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะหมวยเลิกงานแล้วนะคะ หมวยก็เลยแวะมาดูสวนสักหน่อยหนึ่งนะคะ ช่วงนี้พ่อไม่อยู่นะคะ ก็เลยต้องแวบๆมาดูบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าสวนของหมวยเองนะคะ หมวยก็จะปลูกต้นชมพูพันทิพย์นะคะ เอาไว้นะคะ เป็นแนวยาวนะคะ เผื่อว่าในอนาคตนะคะ น้องจะออกดอกให้ชื่นใจนะคะ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะ แล้วก็สนองนิดตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็จะปลูกไม้เศรษฐกิจนะคะ พวกไม้สักทองนะคะ ไว้ริมถนนแบบนี้เลยนะคะ น้องก็โตแล้วนะ มันก็ปลูกไว้ตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วนะคะ น้องโตนะคะ เหมือนก็รื้อพวกอุปกรณ์การให้น้ำน้องออกนะคะ ให้น้องโตตามธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนสวนป่านะคะ เหมือนก็จะปลูกพวกไม้เศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นพวกไม้สักพยุงยางนาประดู่ชิงชังมะค่าไม้แดงอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็บลาบลาบลาอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ น้องก็ให้เทวดาดูแลให้เนาะ <laughs> ไม่ได้รดน้ำอะไรมากมายนะคะ ปล่อยน้องไปตามธรรมชาตินะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ขับรถมานะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ แต่พอมาถึงสวนแล้วเนี่ยคือแบบอากาศเย็นสบายๆ มีลมพัดเยอะแยะเลยนะคะ ก็เสียงนกร้องนะคะ ก็เป็นธรรมชาติดีนะ ก็รู้สึกมีความสุขนะคะ กับการเข้ามาสวนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามแชร์ประสบการณ์ด้วยนะ